แม่น้ำโขงแล้วก็แม่น้ำจากฝั่งพม่านะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะวิวสองข้างทาง ล่องไปตามลำน้ำโขงค่ะ เพื่อจะดูวิวค่ะ แม่น้ำที่ไหลลงมานะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำจากนะคะ อันนี้เราไปกับทัวร์นะคะ บริษัททัวร์ค่ะ นี่ค่ะ เขามีเรือมารอแล้วค่ะ เราก็จะไปกับบริษัททัวร์ก็จะสะดุดได้ชัด แต่ตอนนี้ก็คือขุ่นทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ทั้งฝั่งพม่าทั้งฝั่งโขงค่ะ ที่เห็นไกลๆนู้นนะคะ ก็เป็นคาซีชูชีพนะคะ ให้เราใส่ชูชีพทุกคนค่ะ ก่อนจะลงเรือนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าน้ำไหลก็จากบ้านเรานะคะ ไปฝั่งโน้นก็ราคาไม่แพงค่ะ รวมทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็จะหกร้อยสามสิบห้าพม่าค่ะ ที่ไหลลงมาฝั่งนี้นะคะ จะมีสองสีนะคะ ถ้าไม่ใช่ฤดูฝน แม่น้ำฝั่งพม่าก็จะนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ชัดแต่ตอนนี้ก็คือขุ่นทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ทั้งฝั่งพม่าทั้งฝั่งโขงค่ะ ที่เห็นไกลๆนู้นนะคะ ก็เป็นคาซีสปปลาวนะคะ นี่ค่ะ แม่น้ำโขงก็น้ำเยอะมากเลยค่ะ น้ำก็ไหลแรงนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน เห็นแดงๆนั้นก็คือตุงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะแม่น้ำโขงแล้วก็แม่น้ำจากฝั่งพม่านะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ วิวสองข้างทาง ล่องไปตามลำน้ำโขงค่ะ เพื่อจะดูวิวค่ะ แม่น้ำที่ไหลลงมานะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำจากเรากำลังลงเรือแล้วค่ะ ก็มีหลายคนนะคะ ลูกค้าที่ไปด้วยกันนะคะ ในเรือก็จะมีฝั่งนู้น แต่ก่อนข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ก็เขาจะพาวนหนึ่งรอบค่ะ พาวนในแม่น้ำโขงหนึ่งรอบเพื่อชมวิวไกด์นะคะ ที่นำเราไป ก็จะให้คำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับมีกฎระเบียบอะไรบ้างที่เราต้องปฏิบัตินะคะ ล่องไปตามลำน้ำโขงค่ะ เพื่อจะดูวิวค่ะ แม่น้ำที่ไหลลงมานะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำจากดวกนะคะ ถ้าไปกับทัวร์เราไม่ต้องไปหา รถเองนะคะ ฝั่งโน้นเขาก็จะมีรถบริการค่ะ นี่ค่ะ ทัวร์ก็นะคะ อันนี้เราไปกับทัวร์นะคะ บริษัททัวร์ค่ะ นี่ค่ะ เขามีเรือมารอแล้วค่ะ เราก็จะไปกับบริษัททัวร์ก็จะสะดวกลูกค้าเยอะแยะเลยนะคะ ที่ไปลำเดียวกันค่ะ แล้วก็ใส่เสื้อเสร็จแล้วก็จะมีเอ่อ ลูกค้าเยอะแยะเลยนะคะ ที่ไปลำเดียวกันค่ะ แล้วก็ใส่เสื้อเสร็จแล้วก็จะมีเอ่อสปป.ลาวนะคะ นี่ค่ะ แม่น้ำโขงก็น้ำเยอะมากเลยค่ะ น้ำก็ไหลแรงนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้เราไปกับทัวร์นะคะ บริษัททัวร์ค่ะ นี่ค่ะ เขามีเรือมารอแล้วค่ะ เราก็จะไปกับบริษัททัวร์ ก็จะสะดวกแม่น้ำโขงแล้วก็แม่น้ำจากฝั่งพม่านะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ วิวสองข้างทาง มีชูชีพนะคะ ให้เราใส่ชูชีพทุกคนค่ะ ก่อนจะลงเรือนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าน้ำไหลหลวกนะคะ ถ้าไปกับทัวร์เราไม่ต้องไปหา รถเองนะคะ ฝั่งโน้นเขาก็จะมีรถบริการค่ะ นี่ค่ะ ทัวร์ก็ล่องไปตามลำน้ำโขงค่ะ เพื่อจะดูวิวค่ะ แม่น้ำที่ไหลลงมานะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำจากดวกนะคะ ถ้าไปกับทัวร์เราไม่ต้องไปหา รถเองนะคะ ฝั่งโน้นเขาก็จะมีรถบริการค่ะ นี่ค่ะ ทัวร์ก็ฝั่งนู้น แต่ก่อนข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ก็เขาจะพาวนหนึ่งรอบค่ะ พาวนในแม่น้ำโขงหนึ่งรอบเพื่อชมวิว ก็จะแนะนำสถานที่ที่เราจะไปค่ะว่ามีตรงไหนบ้าง ที่มองเห็นพระพุทธรูปไกลๆนู้นนะคะ ก็คือพระเจ้าลานตื้อค่ะ เห็นแดงๆนั้นก็คือตุงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะไกด์นะคะที่นำเราไป ก็จะให้คำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับมีกฎระเบียบอะไรบ้างที่เราต้องปฏิบัตินะคะ แรงค่ะ น้ำก็เชี่ยวอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็มีฝั่งนู้น แต่ก่อนข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ก็เขาจะพาวนหนึ่งรอบค่ะ พาวนในแม่น้ำโขงหนึ่งรอบเพื่อชมวิวนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จะแนะนำสถานที่ที่เราจะไปค่ะว่ามีตรงไหนบ้าง ที่มองเห็นพระพุทธรูปไกลๆนู้นนะคะ ก็คือพระเจ้าลานตื้อค่ะ เป็นสีขุ่นๆค่ะ ฝั่งแม่น้ำโขงก็จะใสกว่าค่ะ อันนี้น้องเอ่อที่เป็นไกด์เขาก็บอกนะคะว่าจะมองเห็นได้ชัด แต่ตอนนี้ก็คือขุ่นทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ทั้งฝั่งพม่าทั้งฝั่งโขงค่ะ ที่เห็นไกลๆนู้นนะคะ ก็เป็นคาสิแดงค่ะ น้ำก็เชี่ยวอยู่นะคะ นี่ค่ะก็มีแรงค่ะ น้ำก็เชี่ยวอยู่นะคะ นี่ค่ะก็มีบาทค่ะ อันนี้เรากำลังจะลงเรือนะคะ เพื่อจะข้ามไปสปป.ลาวนะคะ นี่ค่ะแม่น้ำโขงก็น้ำเยอะมากเลยค่ะ น้ำก็ไหลแรงนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของอชาวเชียงแสนนะคะ งดงามมากเลยค่ะ แต่อันนี้เป็นองค์จำลองนะคะ ที่ก็จะแนะนำสถานที่ที่เราจะไปค่ะว่ามีตรงไหนบ้าง ที่มองเห็นพระพุทธรูปไกลๆนู้นนะคะ ก็คือพระเจ้าลานตื้อค่ะ บาทค่ะ อันนี้เรากำลังจะลงเรือนะคะ เพื่อจะข้ามไปล่องไปตามลำน้ำโขงค่ะ เพื่อจะดูวิวค่ะ แม่น้ำที่ไหลลงมานะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำจากลูกค้าเยอะแยะเลยนะคะ ที่ไปลำเดียวกันค่ะ แล้วก็ใส่เสื้อเสร็จแล้วก็จะมีเอ่อพม่าค่ะ ที่ไหลลงมาฝั่งนี้นะคะ จะมีสองสีนะคะ ถ้าไม่ใช่ฤดูฝน แม่น้ำฝั่งพม่าก็จะมีชูชีพนะคะ ให้เราใส่ชูชีพทุกคนค่ะ ก่อนจะลงเรือนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าน้ำไหลเห็นแดงๆนั้นก็คือตุงนะคะ นี่ค่ะเราก็จะโนค่ะ คาสิโนของพม่า อันนี้เราก็จะวนเรือกลับไปยังล่องไปตามลำน้ำโขงค่ะ เพื่อจะดูวิวค่ะ แม่น้ำที่ไหลลงมานะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำจากโนค่ะ คาสิโนของพม่า อันนี้เราก็จะวนเรือกลับไปยังลูกค้าเยอะแยะเลยนะคะ ที่ไปลำเดียวกันค่ะ แล้วก็ใส่เสื้อเสร็จแล้วก็จะมีเอ่อฝั่งนู้น แต่ก่อนข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ก็เขาจะพาวนหนึ่งรอบค่ะ พาวนในแม่น้ำโขงหนึ่งรอบเพื่อชมวิวฝั่งนู้น แต่ก่อนข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ก็เขาจะพาวนหนึ่งรอบค่ะ พาวนในแม่น้ำโขงหนึ่งรอบเพื่อชมวิวไกด์นะคะ ที่นำเราไป ก็จะให้คำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับมีกฎระเบียบอะไรบ้างที่เราต้องปฏิบัตินะคะ สปป.ลาวนะคะ นี่ค่ะ แม่น้ำโขงก็น้ำเยอะมากเลยค่ะ น้ำก็ไหลแรงนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเป็นสีขุ่นๆค่ะ ฝั่งแม่น้ำโขงก็จะใสกว่าค่ะ อันนี้น้องเอ่อที่เป็นไกด์เขาก็บอกนะคะว่าจะมองเห็นก็เอ่อจากบ้านเรานะคะ ไปฝั่งโน้นก็ราคาไม่แพงค่ะ รวมทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็จะหกร้อยสามสิบห้าพม่าค่ะ ที่ไหลลงมาฝั่งนี้นะคะ จะมีสองสีนะคะ ถ้าไม่ใช่ฤดูฝน แม่น้ำฝั่งพม่าก็จะเป็นสีขุ่นๆค่ะ ฝั่งแม่น้ำโขงก็จะใสกว่าค่ะ อันนี้น้องเอ่อที่เป็นไกด์เขาก็บอกนะคะว่า จะมองเห็นสะดวกนะคะ ถ้าไปกับทัวร์เราไม่ต้องไปหา รถเองนะคะ ฝั่งโน้นเขาก็จะมีรถบริการค่ะ นี่ค่ะ ทัวร์ก็เห็นแดงๆนั่นก็คือตุงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะล่องไปตามลำน้ำโขงค่ะ เพื่อจะดูวิวค่ะ แม่น้ำที่ไหลลงมานะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำจากเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของอชาวเชียงแสน